บทสวดสมาทานศีล5 ควรสวดก่อนบทสวดใดๆ จะยิ่งเพิ่มอานุภาพของพระคาถานั้นๆ ค่ะ คำบูชาพระ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. คำนมัสการพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ คำนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. คำขอขมาพระรัตนตรัย Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ คำอาราธนาศีลห้า Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. คำนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ศีลห้า Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และมิใช้ให้ผู้อื่นฆ่า Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการลักช่อของผู้อื่นด้วยตนเอง และมิใช้ให้ผู้อื่นลักช่อ Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบทคือเว้นจากการพูดเท็จ คำไม่จริง คำล่อลวง คำอำพรางผู้อื่น Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของทำใจให้คลั่งไคล้ต่างๆ Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. ข้าพเจ้าขอทรงไว้ซึ่งศีลทั้งห้าประการด้วยจิตตั้งมั่น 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 บัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีล ข้าพเจ้าผู้มีศีล ละอายต่อความชั่ว กลัวต่อผลของบาปกรรม ข้าพเจ้าผู้มีศีล มีหิริโอตตัปปะ มากายเป็นมนุษย์ มีใจเป็นเทวดา เป็นมนุสสเทโว เข้าถึงความเป็นสหาย กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย ขอเทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ผู้เป็นสหายของข้าพเจ้า ร่วมอนุโมทนาบุญ และเมตตา ปกป้องคุ้มครอง รักษาข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอให้ข้าพเจ้าฉลาด รูปงาม รวยเป็นมหาเศรษฐี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขในครอบครัว ผู้คนรักใคร่ คิดทำสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา มีเงินทองไหลมาเทมา วาจาเป็นทรัพย์ รูปเป็นทรัพย์ ตัวอักษรเป็นทรัพย์ด้วยเทอญ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi.
สัตถา devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัย ปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā kammassakā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทั้งหลายเผ่าใดจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ Idaṃ me puññabhāgaṃ ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo, dukkhā pamuñcantu. ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ซึ่งมีมารดา บิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และท่านผู้มีอุปการะคุณ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุข พ้นจากความทุกข์เทอญ Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā, dukkhā pamuñcantu. ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาพุชะก็ดี ที่เกิดเป็นอัณฑชะก็ดี ที่เกิดเป็นสังเสชะก็ดี ที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดี มีมนุษย์และเทวดา มีเปรตชน และเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ ขอให้พ้นทุกข์ ท่านทั้งหลายที่สุขอยู่แล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยถ้วนทั่วทุกท่าน ทุกตัวตนเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาในครั้งนี้ ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนส่งให้สำเร็จผล แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือท่านผู้หนึ่งผู้ใด ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้า ได้รับผลแห่งกรรม เกิดทุกข์กาย ทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ ขอให้มีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย สมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ตลอดทั้งมีบุญบารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเทอญ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้รวมเป็นพลวปัจจัย อำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้า บิดา มารดา และญาติของข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขกาย สุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมาดปรารถนา มีเงินไหลมากอง มีทองไหลเข้ามา เหมือนน้ำไหลที่ไม่มีวันขาดสาย ชื่อเสียงโด่งดัง เหมือนพลุที่แตกกระจาย ขอให้สุขกาย สบายใจ และแข็งแรง ขอให้ธุรกิจการงาน ประสบความสำเร็จเร็วไว นับแต่วินาทีนี้ และตลอดไปด้วยกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ